ครับความรู้สึกที่เอเชียนทัวร์กลับมาแข่งครั้งหนึ่งนะครับ
ก็รู้สึกดีนะครับ เพราะห่างหายกับการแข่งขันเอเชียนทัวร์ไปนานพอสมควรตั้งแต่โควิดเริ่มระบาด ตั้งแต่แรกเลยครับ ก็หายไปก็เพิ่งได้กลับมาแข่งรู้สึกดีใจเป็นพิเศษครับผม
แล้วก็ความพร้อมเราไงบ้างครับในการแข่ง
ความพร้อมก็โชคดีที่ ตัวบูมเองได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นมาประมาณ ห้า เดือน แล้วก็กลับมาเล่นที่ไทยได้ สาม สามถึงสี่ แมตช์ครับ ก็ ค่อนข้างจะมีแมตช์ warm up พอสมควร ก็พร้อมครับ ก็ ต่อให้เขาเรียกอะไร เป็น เป็น เป็นแมตช์ที่เงินรางวัลเยอะ แต่ก็ไม่ ไม่ได้ มี ว่าจะต้องกดดันตัวเองเป็นพิเศษครับผมก็ใช้ ทักษะการเล่นที่ตัวเองมีอยู่แล้วในการแข่งขันเป็นปกติครับผมใช่
แล้วก็อยากฝากอะไรถึงแฟนๆกอล์ฟชาวไทยแล้วก็แฟนๆเอเชียนทัวร์ครับ
อ๋อ ครับครับก็เอเชียนทัวร์มาจัดที่ภูเก็ตสองแมตช์สองอาทิตย์ติดอะครับ ก็ขอให้ แฟนกอล์ฟชาวไทยเอาใจเชียร์นักกีฬาไทยทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ